สวัสดีค่ะ พันไม้ราคาถูกหลากหลายพันธุ์ที่ไร่จอมแสงนะคะ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาดูต้นพันธุ์เซียนท้อซาลาเปานะคะเซียนท้อเซียนท้อซาลาเปานี่ติดผลง่ายนะคะ เพื่อนๆลูกมันก็จะจะใหญ่ประมาณกำปั้นไหมคะเนี่ยค่ะลูกนึงก็ประมาณห้าขีดนะคะ เพื่อนๆเนื้อในของมันก็จะเป็นสีเหลืองนะคะ รสชาติก็จะหวานมันแม่ค้าลองชิมให้เพื่อนๆดู ไปแล้วนะคะ ทีนี้ต้นพันธุ์ของเราก็จะประมาณนี้ค่ะเพื่อนๆเนี่ยค่ะ ต้นพันธุ์ของเราเนี่ย ก็จะใช้เอ่ออ่า ค่ะต้นพันธุ์ของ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 ท้อซาลาเปาเราก็จะใช้ท้อเม็ดท้อเพาะเพาะต้นพันธุ์ดีใช่ไหมคะ ตัดแล้วก็เสียบเอายอดพันธุ์ดีมาเสียบ เพราะนั้นก็คือเพื่อนๆไม่ต้องกลัวนะคะ ถ้าปลูกลงดินได้แล้วเนี่ยคือมันจะโตเต็มที่เลยนะคะประมาณสองปีก็ติดผลให้เรารับทานแล้วนะคะเพื่อนๆเนี่ยค่ะ ต้นพันธุ์เสียบยอดสวยมาก นี่ก็คืออยากให้เพื่อนๆลองเอาไปปลูกนะคะ ตัวนี้ทำการค้าได้นะคะ ปลูกไว้กินเองก็อร่อยค่ะ เพื่อนๆสมาชิกท่านไหนสนใจนะคะ ก็ทักแชทส่วนตัวมาได้นะคะ หรือว่าจะโทรมาที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง สอง ห้า สี่ สี่ สอง ศูนย์ หก พี่ตรีไร่จอมแสงนะคะ ค่อยๆปลูกสะสมไปนะคะ ในสวนมีพันพันนั้นสองสองต้นพันนี้สามต้นอะไรก็คือพอปลูกสะสมไปเยอะๆเราก็จะมีผลไม้ไว้กินในสวนของเรานะคะ เพื่อนๆท่านไหนสนใจต้นพันธุ์ก็โทรมานะคะ วันนี้พาเพื่อนๆมาดูต้นพันธุ์เซียนท้อซาลาเปาเท่านี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ